แล้วบันทึกไปทำไมอ่ะ
มือไปโดน ยังมาแซเตล หนังสือ หรือหมดยังหนาวออกมาหมดยัง ปอยังอยู่น่ะ เจอยังเจอยังซ้อหาป้ายัง นะไอ้ดิน ป้าหรือยัง
แม่ถามนะ
ว่าป้าหรือยังซ้อหาป้ายังถามยายยังอ่ะ ยายเอาหนังสือไว้ไหนอะถามยายยังเอาหนังสือวางไว้ไหนฟอง
เอา
หาหนังสือ
ไหนเอ๊ะ เอามาเล่นนี่เพิ่ง
แต่จะเอาเก็บไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปโตนี่กะขอไปเล่นไหนมั้งอ่ะ
หนังสือเก่าแล้วมันก็ มึงได้ซองดีแล้ว
อืม เดี๋ยว
ฮะ คุณพ่อเหรอพ่อเอาข้างในพอแล้ว บ้านไปไหนป้าตะกี้ อืมป้าระบายสีอะบอกระบายสีอะ ระบายสีใต้กามันจะได้งามกับลูก ฮัดระบายดีกะวันนั้นน้องระบายได้ที่สามมันจะกะ มันก็ แล้วน้องอยากระบายได้ที่สองที่หนึ่งหรือเปล่าล่ะ น้องก็ต้องมันระบายให้มันดีขึ้นดิ
เขามาแล้ว
นะ
เขามาแล้ว
เอาระบายสีมันเรียบร้อยกลับมา วางกับระบายมันงามกะ นี่ก็
ครับ
งามมันดีๆกะออกมาดีๆ
แล้วหนังสือภาษาอังกฤษ
แล้วหนังสือภาษาอังกฤษเจอยัง
ยัง
เอาไว้ไหนล่ะ
อืม
อย่าบอกบอกหูอย่างเดียวน้องต้องหาเธอดิน น้องยากแล้วน้องต้องเก็บไว้เป็นตีแม่บอกตั้งหลายรอบแล้วนะ แม่บอกน้องแล้วว่าเล่นแล้วต้องเก็บ อย่าให้ตายายเก็บตามก้น ต้องรับผิดชอบของตัวเอง เข้าใจไหมบอกว่าที่ไหนโรงเรียนก็จ้าง เอามาเล่นก็ต้องเก็บไว้ที่เดิม เก็บไว้เผื่อจะหาได้ง่ายๆมันจะเอาวางไว้ไปเรื่อย ของตัวเองก็ต้องรับผิดชอบอยู่ นี่เหรอครับ
ครับ
ครับแล้วเนี่ยก่อนจะปฏิบัติตามก่อน ง่ายมันมีระเบียบวินัยของการลูก อย่าห่วงแต่เล่นนี่ เวลาหาของไม่ได้หาง่ายๆน้องเก็บไว้น้องก็ได้รู้ว่าเออน้องวางไว้ไหน แล้วก็
ครับ
ฮะ อย่าลึกแบบ
ครับ
ใหญ่แล้ว แล้วก็ น้องมาเล่นแล้วน้องเก็บไว้มันดีๆดิ ถ้าน้องมาเก็บแล้วใครจะเก็บอ่ะ ของตัวเองก็ต้องเก็บเอง เล่นก็เก็บไว้ดีๆกัน เอาใส่ซองไว้ดีๆถ้าอยากระบายสีก็เอาออกมาระบายสีมันงามอ่ะ ตั้งใจระบายให้มันดีขึ้นกันลูก เอออันนี้มันงามแต่ก็เนี่ยไม่เนี่ยให้มันงามขึ้นนี่ น้องมีฝีมือด้านนี้อยู่แล้วน้องก็ตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาดีเองนั่นแหละ นั่งดีๆนะนั่งตรงๆยุงครบเหรอ ยุงครบเหรอ
เออ
แล้วมาใส่เตียวขนยาวล่ะยุงครบ ใส่เตียวขนยาวนี่
โอ้
มันดีขึ้นนะ นี่ก็นี่
ครับ
สอนยังก็จึงมาฟังในการลึกอย่างปลาล่มมาเรืออ่ะ ไงแล้วลึกได้หยังอ่ะลูก เนาะ มันดีก็ดีกับตัวเองน่ะ เวลาสอนก็ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนหน่อยก็ แต่มันเรียนหนังสือน้องตั้งใจเรียนน้องก็จะเข้าใจถ้ามาตั้งใจน้องก็บ่เข้าใจ มันก็เหมือนกันนั่นกัน แม่ก็เป็นครูนอกบ้านฮึครูในบ้าน น้องไปโรงเรียนกับครูอาจารย์ก็สอนให้มาบ้านตายายก็เป็นครูเหรอ นั่งดิ นั่งตรงๆนะ ว่ายังหยัง จะยังหยัง ฮะ จะยังหยัง
ปั้นดินน้ำมัน
ป้านี่น้ำมันแล้วเราก็เอาผ้ามาเช็ดด้วยนะแล้วก็ เอาพื้นมันนี่นะแล้วก็ไปล้างมือด้วยนะ ฮะ นี่ก็ดิ
ครับ
ต้องล้างมือด้วยนะเวลาเล่นแล้วอ่ะ ล้างสบู่นะ เพราะเวลาตัวยิบมันเข้าปากนะ อย่าไปงัดตอนนั้นนี่หูเนี้ย มาเอามาเอาลูก เล่นดีๆเล่นดี อะไรย้ายอ่ะ
เนี่ยอยู่หลังบ้าน
แล้ววันนี้ซักผ้าหรือเปล่า นะ
ฮะ
ซักผ้ายังวันเนี้ย ตากผ้าไว้เปล่า
มันก็
ตากผ้าไว้เปล่า
บอ
ผ้าแห้งก็เอามาพับมาช่วยกันเอาผ้ามาพับช่วยยาย พับใส่ตู้
อืมช่วยนะ
นุ่งก็
เอ้ย
ช่วยตาตัวยายพ่องไงแล้ว
โอ้ย หลาน
จะเล่นนั่นก็เนี่ย ฮะ
ครับ
เทวดา
ครับ
นั่งตรงๆเนี่ยมองจะเล่น เดี๋ยวก่อน แล้วเตรียมตัวอย่างพ่องวันปู่อะไปโรงเรียนอ่ะเตรียมอย่างพ่อง ฮะเตรียมอย่างพ่อง
เตีย
เตรียมอย่างพ่องเตรียมตัวเตรียมใจ
ไม่ถึงไม่ถึงใส่บะ
ไปโรงเรียนไหน
นะเตรียมอย่างพ่อง
โรงเรียนไหน
เตรียมร่างกายเตรียมใจให้พร้อม ใส่ชุดนักเรียนสีขาวนะ วาดเป็นรูปอย่าง
มีรูปเส้น
ไม่อย่าลืมไปล้างมือนะดินเล่นแล้วอ่ะ แล้วดินน้ำมันเก็บไว้ดีหรือเปล่าอย่าปล่อยมันแห้งล่ำนะ มันฝามันต้องมีปิดไว้เหมือนเดิมนะมันจะง่าฝาหาย ไม่ฝาก็ต้องเอาอย่างมาปิดให้มันมาแห้งอ่ะ แต่ว่า
ครับ
อืม วันเลี้ยงหลานเทวดา
<laughs> ร้านเทวดา ร้านเทวดาเหรอ แต่เวลาตก หลานเทวดาตกลงลิ้นเหรอ
ไหน เอ้ยตา ไหน ยาย ยายลุง ลา ที่ว่า
ดีวะ วะเอ้ย ดีวะพอทีวีกะ
เว
ไปดิ้นยุงอะลูกปิดประตูหรือยังอ่ะ
ยัง
ปิดประตูหลังบ้านได้กับแปะหลังบ้านปิดหรือเปล่ายุงมันเข้าหลังบ้านนะ
ปิดแล้ว
ปิด
ยายแล้วพอเลี้ยว แล้วพอดักเลี้ยว
เนาะไม่เอา ไปอย่างไรวะมาใส่แซ่บๆแหละ
เจ้าเอาแกงไหน
บังแล้ว
ลิ้นวางไว้วางมาให้หันตีวาง
อะไรอย่าง จะเสียทักอะไรอย่าง
อาบน้ำซะผมกันนะ ฮะ
ซา ซะ
จ้าครับ
สะทุกวัน
ครับ
ให้ผมยาว
ครับเป็นไหน ครับ แล้วมีผมก็ เอาหวีผมด้วยเหรอ
มี ภาษาติ
<laughs> เอาหวีผมด้วยเหรอ
พอจะเอานี่ก็ได้เอาไม่หันเส้นดอกนี่ก็ได้นะ
มาเห็นชัดอ่า แม่อ่ะเป็นอะไรยังเป็นอะไรยัง เป็นเส้นบะหมี่เหรอเส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นผม
ผมมาใส่หัวน้องลิ้นเหรอ <laughs> อะแต่งผมให้ตัวเองเหรอ ในปั้นรูปแมวเหรอปั้นรูปอย่างไรพ่องรูปสัตว์ได้อย่างรูปอย่างพ่อง ฮะได้รูปอย่างพ่อง
บางลูกกัดได้แต่ดินน้ำมันแบบปอ
เอาละอันนี้ไหนหมดล่ะ
ยายเก็บไว้
เอามาเล่นได้นะน้องเล่นน้องเก็บดิน้องอย่าวางเฮียเลย ไปเอามาเล่นไปที่ไหน เอามาปั้นให้เป็นรูปไป เล่นแล้วก็น้องต้องเก็บสิครับ
โอ้ย
ไปอันตีวางไว้ที่ไหนหมดอ่ะ อยู่ในโหลอ่ะ
หึ
เล่นแล้วเนี่ยวางไว้ให้เหมือนกันนี่วางทีเดียวกันนี่ลูกจะไปแยกกันกะ เวลาจะเล่นมันก็ซ้อหามาป้าเอาใส่กระใส่ตีเดียวกันกะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแม่ไปแล้วมันมาอยู่เหมือนเดิมกันเด้อ โดนไม่เร็วแน่ มารักษาของเดียวกันเถอะ ยังอย่างมารับผิดชอบนะใหญ่แล้ว
แม่จะไปวันไหน
มาบอกว่า โอ้โห
ถ้าแบบบอก ตาก็บ่จะได้ไปฮับดอกว่าฮ่าฮ่า
เอ้าถ้าจะไรใครไปบอกให้หูตัวล่ะ
น้องห้องมาวันงานน่าจะไปสอนโดย
อืมก็มาบอกแม่ เนี่ยตัวไปซ่อนไง
ถ้าแม่มาน้องก็จะไปซ่อนหาน้องให้เจอ
อืมไปซ่อนไหนล่ะ ซ่อนในส้วมเหรอ <laughs> อาดิน
อืม
ป้าโอ๊คเดาดิกอ
ผมพูดจะโถส้วมเหรอ
ป้าโอ๊คไปไม่กินป้าโอ๊คจะมาวันที่เท่าไหร่
ใบให้จิม
ไม่ไปหรอก
เลขหนึ่งหรือเลขสอง ตัวข้างหน้า เลขสอง
สอง
21หรือ2 23นี่แหละ 24 25นี่แหละ ย้ายถ้าถึงว่าเลขสองนะทุกเจ้าอย่าต้องเข้านอกตื่นนอกอย่ามาแอบทุกวันเลยนะ ถ้าถึงวันที่20ถึงวันที่29นะอย่าห้องนอกตื่นทุกเจ้าเลยอยากก็อย่าไปแอบเทียบพวกโอ๊ตมา
เออเหมือนกัน
<laughs> แอมไหนแอมโถส้วมเหรอ แอมห้องน้ำเหรอ
เออ
อันดา
ใกล้มาแล้วแหละ
<laughs>
ใกล้จะมาแล้วแหละ
ลิ้นนะ ไม่บอก
เรียแฮมกี่วันจะมา
ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าวะ
ไปหน่อย
แถม 12 เดือน
ที่สองเดือน อีวะแหละแฮมที่สองเดือน ขอให้มันถึงเจ้า
<laughs>
ปีหน้ามึงอะ
เงาหมาก็ คิดถึงแม่ก็ หมาน้อย
ที่จริง
คิดถึงคิดถึงแต่ก็ ถ้าคิดถึงแม่คุยเลยโทรหายังคุยดีล่ะ เล่นห่วงเล่นอย่างเดียว หมาน้อย
แม่ไปตีพัดลมได้ก่อน
ฮะ
ไปตีพัดลมได้
อะไรวะ กลับไปที่พัดลมกลับไปที่พัดลมกันยุงครบเจีย กลับไปเป่าพัดลมดิไป แล้วไปซ่อแล้วก็ว่างก็ซ่อหนังสือป้านะ นี่ก็
ไปไหนกันดา
อย่า อย่าทำแบบนี้มาเอาลูกต้องเก็บไว้ดีๆ ว่างเราไปซ่อมาแล้วถูกแม่ถามว่ามีก็ไปซ่อมาให้ได้นะ
เดือน
นี่ก็
สองเดือน
โอ้แดดกี่เดือน
12 เดือนไง
ก็ปีหน้าเพิ่งก่อน
ที่สองเดือน
<laughs>
ปีหน้าเพิ่งก่อน
แม่
อืมครับ
แม่เลขสองขึ้นต้นแหละ
อืมในสองทุ่มต้น
เดือนนี้แล้วถาม
เดือนนี้ก็ สิงหาก็
บบอก บบอก
หมาแน่นอนป้าโอ๊คจะมาวันเกิดใคร
มาบอกมันมีวันเกิดไฟแล้วเลยมาแล้ว
ไม่
นี่อีตาวันที่ธันวามันธันวา
ตาเดือนธันวาพุ่นก่อน
ใกล้ถึงวันเกิดแล้วยัง
อันดาก็เลยมาแล้วล้อปีวะก็เลยมาแล้วน้องดินก็เลยมาแล้วย้ายก็เลยมาแล้ว
ทำปีให้
เหลือตายังมาถึงเตือน
เกิดแล้วแต่เห็นผีนะ
จะทำ
เออปูปู
6 เดือน
เดี๋ยวนะเขียนเลขสองเรียนแหมพกวันเกิดต้องแล่เย่
เอาไปบาย
6 เดือน
โอ้
มาตรงๆ
เลขสอง
น้องดาหันหน้ามาดิ หันหลังมาอย่างบาบูปูน่ะ
วันตัดผม
อืมตัดผมน้องหินเหรอ หนูหินหนูหินเหรอ หนูหิน
ป้าโอ๊คจะมา3 เดือนนี่
เมนดา
แต่ป้าโอ๊คบอกว่า12 เดือน12 เดือนก็คือ12 วัน
เอาไปวางเสียง
จะแถม 12 วัน
เดี๋ยวเอา
12 เดือนก็คือ10แถมถึง12 วันเลยยาย
มันก็
โอ้โหมาบอง ก้อนล้นก้อนน่องนะลูก ร้อนน่องนะง่ายดีง่ายดีเลยดีเดี๋ยวเจ็บนะ
อาจารย์พักน้อง
เออยาทะเบียน
ตัว ย่าจะนั่นน้องกันนี่กันลูกไปย่าจะนั่นกันเล่นดีกัน เล่นมาดีอีกันแต่การ์ตูนให้เหมาะ แล้วดีแล้วดีน้ำมันไว้ไหน
ไม่ นี่แบบนี้เอียทะเบียน
ดีน้ำมันตะกี้ไว้ไหน
อ้าว
โอ้ยอย่าใจอ่ะ
เก็บไว้ยัง
ติ๊กกี้ ปัดมันรุดอะมันหายไปเลยอ่ะ
ไปหาหามาเลย เนี่ยบอกแม่อู้แบบกี้เนี่ยแล้วว่าเล่นแล้วต้องเก็บไปเก็บมาเลย
ค่ะเลย
ไปเก็บไว้ใส่กล่องไว้เลย
แต่ น้องมันก็ไปไหนของคู่
ระบายสีค่ะ ระบายด้วยสีค่ะ
อะ
แต่ตัวไปเล่นอย่างว่าบอกว่าจะไปที่พัดลมแล้วตัวก็เอาไปไว้ไหนล่ะ ตัวกำบอกกำนี้ไปซ่อมมาเลยไป
และอีสี
ก็จับน้องแล้วมันก็เกิดเดินไปไหนมันได้อยู่
โอ้ยอ่ะ เราเรียนเนี่ย
ว่าอยู่ตรงนี้
กะโลกอกะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็ย่ำติดตีเนาะ
โอ้ย
ซ้อเอาซ้อหาว
อ่ะสอบดี นี่
วางไว้ไหนซ้อหา
เรียนนี่มาแล้ว
อือฮึ
ข้อเดียว เดียว โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอาไปปล่อยไว้ตรงไหนล่ะกำอยู่ดีเอาไปปล่อยไว้ไหนอันนึงดี
ว่ายตรงข้าง
ใจ
ๆเอาไปยิบมาดิยิบแม่หันดิมาไว้ตรงไหนแล้วเก็บไว้ดีๆ เดี๋ยว
ทั้งหมดเลย
แล้ว ดินเจอยัง สหาป้ายัง นะ
อืม
ยังจะเขาเดี๋ยวมันนี่นะดินเขายัง
อืม
เขาขออย่างนั้นได้รู้เขาขอละ
อืม
เขายังเขาออก
สวัสดีเขา
เขายัง มาเขาจะได้ที่หันเขาอยู่เขายัง
ตั้งหน้าอีกร่างกับมีฟ้องอย่ามาหุ้งออกปาก
อืม ไปบ้วนปากเลยไป
มันอยากไปไหนนะ มันอยากเจ็บ
ไปบ้วนปากเลย
มีอย่างนี้
ไป
ได้ไหม
ให้ตัวแย่อีหรือตัวแย่เลย
ดินไปบ้วนปากไป
ไป
ไปบ้วนปาก กองนี้สอบกับกองนี้สออย่ามาใส่กับกินน้ำมันมาได้ต้องแยก
อ๋อแม่เล็ก
มันนักไม่โสหันแกน
ทำต้นมันติดนักเหรอติดน้อยเดียวปีนี้
มันโลนไม่หมดนะ
เป็นแมงเหรอ
อืม
ไอ้ดินนี่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เอาดินมาไหน
ง่ายค่ะ
ล้างมือยังน่ะ
ล่างอ๋อ
ฮะ
ล่างมือแล้วก็ดิน
ยัง
ไปล้างมือ บอกให้เล่นได้แล้วก็ไปล้างมืออย่าเก็บไปแล้วก็ไปล้างมืออย่าดีน้ำมันอ่ะเล่นแล้วต้องล้างมือ
ให้ล้างมือเลย
ล้างสบู่เลยไม่ล้างน้ำไม่ได้นะ เล่นแล้วก็ล้างไปกัน
มันแบบจะได้เล่นดินมันหรอก
บอกเล่นจะได้ที่มันจับในน้ำมันอยู่อีแม่ ทหารมันกลับอยู่แต่กี้ ไปให้ท่ายมัน ลองไปล้างมือกับล้างมือกัน ไปยัง ดูแลตัวเองของกะ ยังป่วยง่ายเจ็บนั่นเจ็บนี่ง่ายอ่ะเชื้อโรคอ่ะยังบ่สบายง่ายอ่ะเข้าใจก็ เวลาจับนั่นจับนี่อ่ะ
มาได้
ที่ฝุ่นอย่างอ่ะมาล้างมือสิดิน ล้างตรงๆแล้ว ดินนั่งตรงๆนั่งตรงกล้องนี่
แล้ว วิธีขยับ
เล่นเล่นอย่างนั้นนะ
ฮะ
เล่นอย่างเดียว
กับพ่อแม่
ฮะ
มาได้
กับพ่อแม่
เดี๋ยว
ได้เปิด
กับพ่อแม่
แล้วแม่
ชื่อต่อกับชนะ
แล้วมือนี่อย่างนี้ล่ะ
ไปเอา ไปเก็บแหละไปเอาเขาไปเก็บเลย
ต้องแม่สักคุณแม่ฟังแล้ว
ฮะ
ต้องแม่สักคุณแล้วจำได้ไหม
เออ
วางตามแก
ดูที่บ้านมาเอาลูกความรู้ตัวเองทั้งนั้นนะ
4 4 5นะ
ตอนได้แม่ไหนก็เอาแม่นั่นอะ ได้แม่ไหนก็เอาแม่นั่นแหละ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8
เปิดแผ่นนี้ยังละเอานะไปวางไปปิ้งกัน
2 5 10 2 6 10 2 2 7 10 4 2 8 10 6 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 10 2 4อะไรก็
สองอย่าง2 11อย่าง2 12อย่างอะ เอาเร็วดิแล้วมาจบนะห้องมันจบดิ
สอง ก็หนึ่งเลย